น่ารักสุดๆ คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราชอบใส่สีไหน แต่ว่าคุณภาพอะมาตรฐานเขาก็มีมาตรฐานคุณภาพที่ดีมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่มความน่ารักกิมมิคด้วยสีน่ารัก เดี๋ยวรีวิวเป็นสีเขียวดีกว่า เป็นผ้าอนามัยไซส์ L ถึง เอ็กซ์ แอล ก็คือใหญ่แบบนี้ทุกคน ตรงขอบของเขานะคะ มาดูตรงขอบขอบเป็นแบบนุ่มๆนะ ไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วจะรัด แล้วก็ยืดได้แบบนี้เลย ผ้าอนามัยแบบกางเกงออกใหม่นะคะ เป็นแบบสีรุ้งเลยห่อหนึ่งแบบนี้นะคะ เป็นไซส์ L ถึง เอ็กซ์ แอล ที่เราสั่งมาเนาะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ติดใช้ผ้าอนามัยแบบกางเกงมากเลย นี่เป็นรุ่นใหม่เลย ข้างในก็คือจะมีหลายๆสีนะคะ แล้วก็แพ็คนึงอ่ะได้ไปทั้งหมด สิบหก ตัวโอ้โหโอ้โห มาเป็นตั้งแบบนี้ค่ะ ทุกอันก็คือแพ็คแยกนะคะ โอ้ยสีเขามีความมินิมอลมากค่ะ สีเหลือง จะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงแบบมินิมอลแบบนี้ โทนพาสเทลหมดเลย สีเขียว ชมพูน่ารักมากทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ชมพู เขียว ม่วง ม่วงก็สามารถกางออกมาได้ ม่วง แล้วก็สีเหลือง